ป่ะคุณโก้ป่ะ
ครับผม
อ่ะไปคุยกับเสโตนะฮะพลเรือเอกสุรวุฒิมหารมประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลวันนี้นี่ก็ต้องไปศาลปกครองเพราะเขาขอร้องคุ้มครองชั่วคราวไม่ให้มีเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ย
ครับ
อืม
ถ้าเกิดศาลคุ้มครองขึ้นมาเลือกไม่ได้อีกแล้ว
เสโตกำลังจะไปศาล
ครับ
อืม
เราไปศาลกับเสโตด้วยกันครับ
ครับผม
สวัสดีครับเสครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ตกลงนี่มันคำฟ้องของใครฮะมันเยอะเหลือเกินผมงง
ผมก็งง <laughs> มันเยอะฮะมีเยอะฟ้องซ้ำแล้วซ้ำอีกก็มีศาลยกฟ้องไปแล้วกลับมาฟ้องใหม่ก็มี
อืม อ
เออืเออ
ม แต่นี้มัน
ศาลยกฟ้องที่ขอนแก่นแล้วกลับมาฟ้องใหม่อีก
อ๋อแต่นี้ประเด็นที่จะพิจารณานี่คือคำร้องเขาคือเกี่ยวกับเรื่องอะไรเรื่องไอ้30ทีมหรือเรื่องไปสมัครผิดที่
ด้วยฮะ
อ๋อ
เกือบทั้งนั้นนะฮะปัญหาเดิมๆทั้งนั้นนะฮะที่พูดกันมาเดิมๆนะฮะ
อืม อืม
แล้วพูดกันไม่จบสักทีเนี่ยนะฮะ
อืมฮึ
แล้วก็ไปสู่ศาลปกครองก็ปัญหาเดิมอีกนะฮะ
อืมก็คือประเด็นหลักๆฮะ
ก็ที่ สำคัญก็ เรื่อง30เสียงนะฮะ
อืม
กับเรื่องของ การรับสมัคร
อืม
นะฮะ
ที่ไปที่กกทหรือไปที่สมาคมอะไรนั่นนะอืมอืม อ๋อแล้วมันมีทีมอื่นเขาฟ้องอะไรด้วยใช่ไหมฮะ
ทีม
รู้สึก
ก็เห็นว่าอย่าแต่ผมยังไม่รับมาฟ้องนะรู้สึกคุณหอยคุณอะไรนี่ก็จะ
อ่าอ่าอ่า
อืมอืมอืม
ฟ้องคนอีกไม่ใช่เหรอ
อ่าใช่ใช่
ครับใช่เป็นข่าวครับอืม
อืมแล้วพอมีลุ้นไหมเนี่ยจะได้เลือกไหมเนี่ยท่าน
นะฮะ
จะได้เลือกตั้งกันไหมเนี่ย
ผมก็เดิน
ฮัลโหล
อ้าว
อ้าวไปซะแล้ว
แม่
เดี๋ยวต่อใหม่
รถกำลังวิ่งอยู่นะฮะ
ก็คือเนี่ยถ้าศาลปกครองเกิดคุ้มครองชั่วคราวก็
ก็ยังไม่ได้เลือก
จบเฮอีก
คือเนี่ยท่านกำลังจะไปศาลเนี่ยนะเสโตกำลังจะไปศาลเนี่ยที่บอกว่าเนี่ยกำลังจะไปเมื่อกี้กำลังจะพูดอยู่ว่า
เลือกไม่ได้อีก อืม อืมอืม
ไม่แต่ว่าการเลือกตั้งเนี่ยรู้สึกว่าจะวันสองวันนี้เหมือนกัน
กำลังจะไป
พรุ่งนี้
ใช่ไหม10หรือ11กุมภาถ้าผมจำไม่
พรุ่งนี้
เออใช่ไงพรุ่งนี้
ผิดเนี่ยที่จะมีการเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็เนี่ยที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากเนี่ย
ครับอันนี้ก็เตรียมการไว้เรียบร้อยแล้วเสโตก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วที่ครั้งก่อนเนี่ยได้คุยกับเราว่า6 คน7คนอ่ะ
ก็ ใช่ ใช่ ก็คือ18เสียงจาก พีไทยพรีเมียร์ใช่ไหมแล้วก็ดิวิชั่น1
ครับ 30
18แล้วก็ดิวิชั่น2 30แล้วก็ทีม
อ่า
อะไรอีกถ้วยพระราชทานขอคองออีก6ก็เป็น 72เสียง
รวมเบ็ดเสร็จมัน 72 ครับผม
เสโตกลับมาแล้วครับเสครับเสกำลังจะไปศาลใช่ไหมครับ
กำลังจะไป
ขั้นตอนจากนี้จะเป็นยังไงครับถ้าศาลรับหรือศาลอะไรเราก็ยังไม่ได้เลือกเมื่อวันพรุ่งนี้
คือ ถ้าศาลคุ้มครองชั่วคราวหรือไม่คุ้มครองชั่วคราวไม่มีคำสั่งเนี่ยนะฮะมันจะเป็นยังไงฮะ
อ่า อ่าฮะ
คือต้องทำความเข้าใจนิดนึงคือว่า ตัวคณะกรรมการกลางที่เรียกกันเนี่ยนะฮะคือ FATNC เนี่ย
อืม
ครับ
อืม
ไม่ได้เป็นองค์กรของรัฐ
อืม
อ๋อ
เป็นฟีฟ่าแต่งตั้งอะเหรอ
แล้วก็ไม่เป็นหน่วยงานใดๆในประเทศไทยเลย
อ่
นะ
อืม
า
อ๋อ
อืม
ครับ
แล้วก็เราทำงานเนี่ย ฟีฟ่าให้มันเป็นตัวแทนในการทำ
อืม
อืม
จริงๆแล้วต้องฟ้องฟีฟ่านะถ้าจะฟ้องนะครับ
ครับ
อ่าฮะ
ครับ
ไม่ได้ฟ้องผมหรอกแต่ว่าฟีฟ่าเขาไม่มีตัวตนในประเทศไทย
อืม ครับ
อืม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ จริงๆแล้วมันผิดข้อบังคับ
อืม
อืมครับครับ
นะครับข้อบังคับบอกว่า ตัวสโมสรสมาชิกหรือบุคลากรใดๆก็ตามเนี่ยห้ามนำกรณีพิพาทขึ้นฟ้องร้องต่อศาลปกติ
อืม
อืม
ครับ
ถ้ามีกรณีพิพาทในลำดับของสมาคมก็ให้สมาคมเป็นผู้ ดูแล
อืม
ตัดสิน
อืม
ถ้าเลยจากนั้นก็ไปสหพันธ์ แห่งเอเชีย
อืม
อืม
ถ้าไม่พอใจก็ไปฟีฟ่า
อืม
ครับ
ถ้ายังไม่พอใจอีกก็ไปนู่นเลยศาลกีฬาโลกอะ
อืม
อืมอืม
ครับ
นะเขามีขั้นตอนอย่างนี้
อืม อ
อืมื
ม
แต่ของเราก็เอานะ ก็ว่ากันไปนะฮะก็นำมาฟ้องเนี่ย
อืม
มันผิดนะฮะ
อืม
ม
ทีนี้ถ้าโดยหลักแล้ว
ันผิด
ศาลก็อาจจะออกมาในลักษณะว่าไม่อยู่ในเขตความคุ้มครองของอำนาจศาลปกครอง
ไม่ ผมไม่ก้าวล่วงนะครับ
อืม
อ่าอันนี้
เรื่องอำนาจศาลเนี่ยนะ
อืมอืม อืมอืม
อืมอืมอืม
ก็ท่านจะพิจารณาผมถึงไปไง
อ
อืมครับครับครับ
ืมอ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 ืม
ผมถึงไปไงเพราะ ผมเคารพใน อำนาจของศาลไทยเพราะว่า
ครับ
ผมเป็นคนไทย
อืมครับ
อืมอืม
นะ ฟ้องผิดฟ้องถูกผมก็ไป
เออเออ
อืม
นะครับ
ครับ
ก็ไปเรียนท่านเรียนข้อเท็จจริงท่านว่ามันเป็นยังไงที่ท่าน
อืม
อืม
ที่เขาสงสัยกัน
ครับ
นะฮะ
อืมแต่นี้เกิดศาลให้ความคุ้มครองชั่วคราวก็เราก็เลือกตั้งไม่ได้
คือถ้าศาลให้การคุ้มครองชั่วคราวเนี่ยพรุ่งนี้
ฮะ
การประชุมใหญ่พิเศษยังมี
อืม
นะฮะแต่ว่าเรื่องของการเลือกตั้งคงทำไม่ได้
อืม
อืม
นะ
ครับ
แม้ว่า ฟีฟ่าจะบอกว่าให้ทำต่อไปผมก็คงทำไม่ได้หรอกเพราะมันข
อืมั
ดต่ออำนาจศาลในประเทศเลยนะครับ
อืม ครับ ครับ
อ่าฮะ อ๋อก็
แล้วมันจะมีผลอะไรอย่างที่เราเคยคุยกันไหมครับ
ก็
จะโดนแบนเบิร์นไหม
เสกครับ จะ
ฟีฟ่าเขาจะยั่วไหมว่าอะไรนักหนา
ยังไม่ทราบว่าเขาจะมี มาตรการยังไงหรือว่ามีการลงโทษหรือไม่ยังไงเพราะว่า
อืม
แล้วเขาก็จะมาเจอกับตัวเองนะ
อืม
อืม
วันนี้ฟีฟ่าก็มาแล้ว
อืม
AFC ก็มาแล้ว
ครับ
อืม
แล้วก็สหพันธ์อาเซียนหรือ AFF เนี่ย
อืม
ก็มาแล้ว
อ๋อพรุ่งนี้ก็ได้เห็นกระจ่าง
ทุ กองค์กรมาสังเกตการหมดนะฮะ
อืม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 
อ๋ออืม
ในประเทศเราก็เชิญปลัดกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเชิญเลขาธิการโอลิมปิก
อืม
เชิญประธานสหพันธ์ สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยไอ้สมาคม กีฬาแห่งประเทศไทยมา
ครับ
อืม
นะก็มาร่วมสังเกตการณ์ดูความโปร่งใสหรือไม่โปร่งใสอย่างไร
อืม
อืม
ท่านเหล่านี้ก็มาอยู่พวกองค์กรที่เขารับผิดชอบในต่างประเทศเขาก็อยู่
อืม
อืม
เขาก็จะมองเห็น แล้วเขาก็จะไปพิจารณากันเองว่า จะ ทำยังไงกับฟุตบอลไทย
<laughs> คือเสครับคือ
ผม คงตอบไม่ได้นะฮะ
แต่ผมฟังดู
อ่าคือตอนนี้คือการเลือกตั้งอีกการเลือกกันเนี่ยพร้อมหมดแล้วว่าอย่างนั้นฝรั่งจากหน่วยงานต่างๆทั้งหมดก็มาพร้อมหมดแล้วแล้วเขาไม่งง
หมดแล้วครับมาพร้อมหมดแล้ว
เขาไม่งงแย่เหรอเสว่าโอ้เมืองไทยนี่เวียนหัวเนาะ
ก็เขาทราบสถานการณ์
อืม
อยู่เหมือนกันนะครับเพราะเราก็บอกไปเป็นระยะ
ครับ
ฮะ
ครับครับ
นะครับว่ามีการดำเนินการอย่างนี้อย่างนี้
ฮะ
อืม
แต่เขาก็บอกว่าทำไม ZNC ถึงไม่แบน ผู้ฟ้อง
อืม
เขาเพราะเป็นอำนาจนะครับ
เออ เออ
ZMC นี่คือใครคือ
เป็นอำนาจของเราผมก็ตอบเขาไปว่า
อ๋อ
ถ้าท่านจะทำท่านก็ทำเถอะแต่ว่าผมไม่ทำเพราะผมเป็นคนไทย
อ๋อ อ๋อ
อืม
นะแล้วก็ ที่สำคัญคือการแบนถ้าเป็นสโมสรเนี่ย
ฮะ
คนที่เดือดร้อน มันไม่ใช่คนฟ้อง
เออเป็นนักฟุตบอลเป็นแฟน
อืม
นะเป็นอะไร
บอล
อืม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 
ต่างๆเยอะแยะเลยกับครอบครัวเนี่ยเป็นหมื่นๆนะ
เออ
ครับครับอืม
แล้วก็ตัว เขาเนี่ยเขาฟ้องนี่เขาเอาตัวคนเดียวมาแล้วใช้ชื่อสโมสรฟ้อง
อ๋อ
อืม
เราไปแบนสโมสรเขาไม่เดือดร้อนแล้วเขาเดือดร้อนคนเดียว
อ๋อ
แต่ว่าคนเดือดร้อน ทั่วไปในจังหวัดหนึ่งเนี่ยมันเยอะแยะเลย
อืมอืม
ครับ
เพราะฉะนั้นผมก็บอกไปว่าผมไม่ทำหรอก
อืม อืม
อืม
แต่นี้ฟีฟ่าเองเนี่ยเท่าที่ผมตามข่าวที่อื่นเนี่ยอย่างกรณีอินโดที่เขาบงแบนอะไรกันเนี่ยก็ดูเหมือนฟีฟ่าก็จะค่อนข้าง ไม่อยากให้มันมีเรียกอะไรการเมืองแทรกใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่ใช่ฮะ
ทีนี้มันดูเหมือนสถานการณ์บ้านเราเนี่ยมันค่อนข้างจะชัดเจนกันนะ <laughs> ว่ามันมีการเมืองแทรกเนี่ย
คืออย่างนี้ฮะ ต้องโทษอย่างนั้นไม่ได้บ้านเราเนี่ยนะฮะ ผู้บริหารหรือฝ่ายการเมืองเนี่ยค่อนข้างเข้าใจ
อืม
แล้วไม่เข้ามาแทรกแซงเลยนะ
อืมอืม
อืมอืม
ตั้งแต่ต้น4 เดือนที่ผ่านมาท่านยังไม่ได้ก้าวเข้ามาชี้นำชี้แนะหรือดำเนินการอะไรโดยอำนาจฝ่ายการเมืองเลย
อ่าครับ
อืมอืมอืม
ผมก็บอกไปว่าขอฟีฟ่าต้องพิจารณา
คือทะเลาะกันเองในกลุ่มเนี้ยนะ
อืม
ตรงนี้นะ
อืมอืม
ครับครับ
เราคนละกรณีกัน
อ่า
อืมอืม
นะครับ กับประเทศอื่นซึ่งการเมืองเข้าแทรกอย่างอินโดนีเซียเนี่ยนะครับ
อ่า อ่าอ่า
อืม
ที่การเมืองเข้าแทรกชัดเจนเนี่ยเขาแบนเลย
อ่า อืม
ครับ อืม
แต่ของเราเนี่ย คุณจะเห็นว่าฝ่ายการเมืองหรือว่าตัวผู้บริหารของรัฐบาลเนี่ย
ฮะ
ไม่เข้ามายุ่งเลยอืม
ไม่เข้ามายุ่งเลย
ครับ
อืมก็เป็นกลุ่มผลประโยชน์ภายใน
นะ เรา
อืม
ผมใช้หน่วยงานของรัฐขอรับการสนับสนุนหน่วยงานของรัฐเช่นเป็นต้นว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ย
อ่าฮะ
เมื่อ สำนักเลขาไม่ทำหน้าที่
ครับ
อ่าฮะ
นะผมก็บอกทางฟีฟ่าไปบอกว่า ถ้าผมใช้สำนักเลขาไม่ได้แล้วเขาไม่ทำหน้าที่
อืม
ตามที่ฟีฟ่าสั่ง
อืม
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 นะครับผมก็บอกว่าผมขอใช้โดยขอรับการสนับสนุนการกีฬาแห่งประเทศไทยในประเด็นที่จะต้อง สนับสนุนการดำเนินการของผม
อืม
ครับ
โดยไม่ถือว่า รัฐเข้าแทรกแซง
อืมอืม
อืม
ซึ่งฟีฟ่าก็ตอบโอเคมานะ
ครับ
อืมอืมอืม
ผมไม่ได้ทำตรงเด็ดแล้วก
อืม
อืม
ารที่รับสมัครอะไรที่การกีฬาก็เหมือนกันผมขออนุมัติฟีฟ่าไปก่อน
ครับ
อืมอืม
อืมครับ
นะแล้วฟีฟ่าเขาอนุมัติ
อืม
พอฟีฟ่าเขาอนุมัติเนี่ยแม้ว่าจะขัดต่อระเบียบเนี่ย
อ่าฮะ
อืม
เขาก็บอกว่ามันเป็นเหตุฉุกเฉิน
เป็นอ่า
ครับ
เป็น emergency ซึ่งเขามีคณะกรรมการ ฉุกเฉินของฟีฟ่าอยู่
อ่า
อืม
เขาก็พิจารณาแล้วเขาก็อนุมัติ
อ่า
นะซึ่งการอนุมัติด้วยการสั่งการของฟีฟ่าเนี่ยข้อบังคับของเราเองมีข้อยกเว้นในข้อ7ว่า
อืม
ให้ถือเป็นการปฏิบัติให้ทุกหน่วยต้องปฏิบัติตาม
อืมอืม
อืมครับ
ให้ทุกองค์กรต้องปฏิบัติตามเพราะฉะนั้น สามารถดำเนินการได้โดยไม่ผิดข้อบังคับ
อืม
เซครับดูเหมือนว่าฝั่งที่เราดูแลฟีฟ่าหรือว่าดูแล ภาครัฐที่เราจะมีความสัมพันธ์กับภาครัฐหรือฟีฟ่าเนี่ยเป็นไปด้วยอย่างดีนะเสนะแต่ว่าฝั่งที่มันจะมาดูแลสมาคมมาเสคือเสบอกว่าโอ้โหถ้าจะแบนไปเนี่ยไอคนที่ฟ้องคนที่เขากำลังวุ่นวายทำตัววุ่นวายอยู่เนี่ยก็ยังวุ่นวายไม่เดือดร้อนอะไรสโมสรชาวบ้านจะเดือดร้อนนะเสนะนี่แล้วเราจะดูแลเรื่องอย่างนี้ยังไงให้มันเรียบร้อย
อย่างดีฮะอย่างดี ผม
เดินเดินหน้าไปอย่างที่มันควรจะเป็นเสครับ
ก็เรื่องเลือกตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับถ้ามีสภากรรมการเข้ามาบริหารเรียบร้อยแล้ว
ครับ
อืม
ครับ
การดำเนินการคงเป็นไปตามปกติ
ก็จบ อืม
เมื่อเป็นไปตามปกติการดูแลการกำกับใช้กฎหมายภายใน
อืม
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 มันก็ต้องเป็นไปตามกติกา
อืม
ซึ่งกติกานี้การกีฬาแห่งประเทศไทยเขากำกับอยู่
อืม
อืม
ในฐานะเจ้าพนักงานที่เขาจะ
ครับ
อืม
ดูแลนะครับ
อืมอืม
อืม
เวลานี้มันไม่มีสภากรรมการเลยไอ้พวกนี้ถึงเดินไม่ได้ไง
อ่า อ่า
อืม
ปัญหามันถึงเกิดขึ้นก็
อืม
ให้แข่งไม่แข่งจะแข่งจะเลื่อนจะอะไรต่างๆมันก็เกิดปัญหาวุ่นวายไปหมดอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
อืมอืมอืมครับ
อืม
นะครับ
ครับ
ส่งผลกระทบไปทุกทีมทุกอะไรหมดเลย
ทีนี้สมมติเรามองในแง่แบบ
อืม
แง่ดีอะแง่บวกสมมุติว่าศาลไม่คุ้มครองพรุ่งนี้เลือกตั้งได้เนี่ยมันจะยุ่งไหม
ก็ผมเตรียมพร้อมแล้ว
มันจะมีประท้วงอะไรกันอีกไหม
นั่งดื้อๆอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ผมเตรียมพร้อมมีสื่อมวลชนไปเป็นพยานผมเนี่ย200 กว่าคน
อ่า
เออครับ
อ่าอ่า
นะที่เสนอขอลงทะเบียนมา
ครับ
เออ
เพราะฉะนั้นท่านเหล่านี้จะเป็นพยานให้ว่า
อืม
ความไม่เรียบร้อยที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไร
อืม อืมอืมอืม
นะ แล้วผมก็ขอกำลัง ทางด้านการรักษาความสงบเรียบร้อยเนี่ย จากเจ้าที่ตำรวจ
อ่า
ซึ่งท่านก็ได้มา ให้การสนับสนุนนะครับแล้วก็มา หารือถึงสถานการณ์
ครับ อืม
ในวันนั้นเนี่ยนะครับว่า แผนผังเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงอยู่ตรงไหนมันจะเกิดเหตุอะไรไหมนะท่านจะเข้าระงับเหตุได้ด้วยเนี่ย
อืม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  อืม อืมอืม อ่าแต่
จะทำยังไงมีวิธีการยังไงก็
แต่ อืม
ตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ครับแต่วิธีลงคะแนนคือถ้าเกินกึ่งหนึ่งปุ๊บก็คนนั้นชนะเลยถูกไหมฮะ
ใช่ฮะใช่
อืม
อ่าแต่จะต้องกี่รอบก็ว่ากันอีกที
คือกี่ ถ้ารอบแรกไม่ถึงกึ่งหนึ่ง
อืม
มันก็เลือกรอบสอง
อืมก็เอาที่หนึ่งที่
อืมอืม
นะ
สองที่
แล้วตัดหมายเลขสุดท้าย
อ๋
ตัดได้คะแนน
แต่คนคะแนน
อ
คะแนนน้อยสุดออกไป
น้อยสุดอ่าครับ
ตัดไปเรื่อยๆตอนนี้มันมีหกคนก็เหลือห้าเหลือสี่เหลือสาม
เหลือ 5 เหลือ4 3 2ไปตามเรื่องนะ
อ๋อ
อืมแต่ถ้ามีคนเกินครึ่งก็ชนะเลยอ่า
ทีนี้ ทีนี้น้องตีเขาห่วงว่าถ้าเกิดว่าเขาเล่นเกมแบบไม่โหวตอ่ะ คือนั่งเฉยๆไม่โหวตอ่ะ
นั่งดื้อๆเป็นลูกไม้สินสมุทรเงี้ยเหรอนั่งดื้อๆไปอย่างเงี้ย
คงไม่มีหรอกครับ
เหรอฮะ
อ่า
คงมีการโหวตถ้ามีการเลือกนะครับ
อ่า
อ่าฮะ
เพราะว่า
งดออกเสียงได้ไหม
สิทธิ์ของผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเนี่ย72เสียงเนี่ย
อ่าฮะ
ได้มาลง ตั้งตัวแทนมา
ฮะ
เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วตรวจค้นสมบัติแล้วเขาก็บอกว่าเขาจะมาทั้งนั้นล่ะ
อืม อืม อืม
ทั้ง72เสียงที่มาครบนะฮะ
อืมอืมอืม
มีครบเพราะฉะนั้นมาแล้วก็ต้องโหวตนะ
อืม
คือต้องเรียนว่ามันไม่ขึ้นอยู่การชี้นำของฝ่ายเดียวหรือคนเดียว
ครับ
อืม
ทางสโมสรสมาชิกเขาก็มีวิจารณญาณของเขาว่าจะเลือกใครที่จะทำให้วงการฟุตบอลได้
อืม ครับ
สงบเรียบร้อยและพัฒนา
อืม ครับ
ขึ้นไปได้
อืมอืมอืม
อืมอืมอืมอ้าวก็นะ
เขา ก็ต้องมีวิจารณญาณเขาไม่ใช่หลับหูหลับตาเลือกแต่ผู้ฟ้องอย่างเดียวหรอก
<laughs> มันก็วุ่นกันไม่จบแล้วเสียเนาะเออ
อืม
ทีนี้ก็เดี๋ยวยังไงเราก็เอาใจช่วยนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องคนไทยก็เอาใจช่วยเสตอนนี้เสสู้ๆครับ <laughs> ก่อนที่ทีมไทยช้างศึกจะไปสู้กับใครเสสู้กันข้างในนี่ก่อนขอบพระคุณมากครับเสครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับครับก็ขอบคุณคนไทยทุกคนด้วยครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ อืม